Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ในเกมที่มีชื่อว่า Automachef นะครับ ซึ่งเป็นการรวมของคำว่า Automatic ซึ่งแปลว่าอัตโนมัติกับ Chef ที่แปลว่าพ่อครัวนะครับ รวมเข้าด้วยกันกลายเป็น Automachef หรือว่าพ่อครัวอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนวที่ว่า แบบเหมือนเรียกไงดี เป็นแบบเหมือนวางแผนนู่นวางนี่ให้มันทำงานได้แบบเสิร์ฟอาหารนะครับ อย่างที่เห็นในภาพด้านหลังเนาะโดยที่วันที่อัดตอนนี้เป็นวันที่ 1 มกราคมปี 2565 นะครับ ซึ่งเป็นปีใหม่แล้วนั่นแหละแล้วก็หลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าแคมเปญเลยละกันนะครับBasic Tutorial นะครับ แน่นอนว่าต้องเล่นอันนี้ก่อน เสิร์ฟอาหาร 3 มื้อใช้ไฟให้อยู่พยายามใช้ไฟน้อยกว่า 500 วัตต์ โอเคฮะ วัตถุดิบ 50 fever นี่อะไรก็ไม่รู้ มากกว่า 50 หรือว่า 50 อันหรือว่าน้อยกว่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ Basic Tutorial เนาะ ก็อันนี้เป็นเกมที่ผมได้รับฟรีมาจากEpic Store นะครับ ซึ่งก็ได้มาเยอะอยู่ทั้งMoving Out ทั้งTomb Raider 3 ภาคนะครับ ก็ได้มาหมดเลย ก็คือช่วงนี้มันช่วงปีใหม่เกมมันก็แจกเยอะแจกดีลดราคาก็มีนะครับ ลดเยอะด้วยช่วงนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะใช้เวลาอัดทั้งหมดครึ่งชั่วโมงนั่นแหละนะครับ หรืออาจจะเกิน หรือไม่ก็อาจจะน้อยกว่านะครับ ก็หลักๆที่เราต้องทำคือตามนี้เนาะที่ผมอ่านไปแล้ว budget ก็คือเหมือนแบบต้นทุนนะมี 40,000 นะครับ สูตรอาหารก็เบอร์เกอร์ง่ายๆ โอเคมาเริ่มกัน
สวัสดีเพื่อนมนุษย์ขอบคุณที่ตอบโฆษณาของฉันช่วยฉันตั้งเครือร้านอาหารใหม่แผนของฉันคือการใช้ครัวอัตโนมัติเต็มรูปแบบเพื่อลดต้นทุนและบดขยี้มนุษยชาติ <coughs> ฉันหมายถึงผลิตอาหารที่มีประโยชน์และอร่อยอย่างมีประสิทธิภาพคนใจดีอย่างเราชอบกินจุก่อนที่เราจะเริ่มต้นที่ร้านอาหารแห่งแรกเราต้องพิสูจน์แนวคิดก่อนฉันได้เช่าไซต์ทดสอบนี้ให้เราใช้ทำตามคำแนะนำของฉันและทำให้แน่ใจว่าแผนธุรกิจของฉันเป็นไปได้
โอเค อันนี้คือสอนนะ WASD คือขยับกล้องนะครับ ขยับมุมกล้อง แล้วก็ X กับ C X กับ C คือหมุนซ้ายขวานะครับ X คือหมุนซ้าย C คือหมุนขวา นะครับ แล้วก็ ถ้าจะซูมคือใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยก่อนอื่น เริ่มจาก very simple ก็คือแบบ ง่ายสุดเลยนะครับ คือการทำแบบเบอร์เกอร์เนี่ยแผ่นเบอร์เกอร์นะครับ ให้วาง assembler assemble machine that combine engine into finish dish อ๋อ ไอ assembler เนี่ยคือตัวประกอบอาหาร โอเค คลิกที่ assembler คือมันจะเป็นตัวที่ประกอบอาหารวัตถุดิบทั้งหมดรวมเข้าด้วยกันแล้วก็เสิร์ฟนะครับ อ๋อ กด Q กับ E เพื่อหมุน ของนะครับ โอเค เราต้องวางตรงนี้ อ๋อ กดคลิกขวาได้ โอเค คลิกขวาคือปล่อย กดไปที่ assemble Get now right click คลิกไปเลย อ๋อ ให้คลิกขวานะครับ right click คลิกขวา โอเค โทษ โทษ โทษหนูว่าคลิกซ้าย เลือกเมนูเป็น pan burger นะครับ plain burger plain burger กดโอเค เสร็จปุ๊บ ก่อนอื่นพวกเราต้องมีสูตร receive button <coughs> ไหน receive เนี่ย อ๋อ สูตร อ๋อ ง่ายง่ายเกมนี้ง่าย ก่อนอื่นต้องมี burger bun ก็คือแป้งเบอร์เกอร์ แล้วก็ raw patty ก็คือ ไอเหมือนเนื้อสับนะครับ เนื้อบดนั่นแหละ แบบดิบ แล้วก็เอามาปรุงให้สุก แล้วก็มาประกอบกัน โอเค เข้าใจ เข้าใจ กดโอเค เสร็จปุ๊บ เลือกที่ dispenser เป็นส่วนต่อมาใน part list นะครับ มี blueprint ด้วยนี่ part list โอเค อย่าลืมกด EQ ให้มันหมุนเชื่อมกับ assembler โอเค อย่างนี้ คือลูกศรด้านบนนะครับ <coughs> ลูกศรบนเครื่องเนี่ยคือชี้ไปว่า จะเข้าทางไหนนะครับ คือจะส่งไปทางไหนนั่นแหละ โอเค คลิกขวา อันนี้ผมจะเป็นนี่ burger bun ส่วนอันล่างนะครับ ก็จะเลือกเป็นนี่ raw patty นะครับ ตามสูตรที่มันให้มา คือถ้าผิดสูตรจะประกอบกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจประกอบได้แต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็วางไว้นี่ เครื่อง cook นะครับ เครื่องทำอาหาร แล้วก็นี่ belt ให้มันออกมาทางนี้ คลิก โอเค ต้องหมุนให้มันตรงด้วยนะ แล้วก็ใช้ robotic arm แบบอันนี้ด้วยนะ แบบโง่ด้วยนะ เนี่ยมันเขียน robotic arm dumb ก็คือโง่ smart คือฉลาด นะครับ ก็จะหมุนไป ทางนี้ถูกแล้วแล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้โอเคนึกว่าหมด ฮะ พวกเราต้องการ เครื่อง หยิบอาหาร เอาไปวางโอเคซึ่งไอ้นั้นมันแค่หยิบวางเฉยๆแต่ smart เนี่ยมันจะ ทำอาหารให้ด้วยอ๋อ คือไอ้ robotic arm ดำนะครับมันโง่อะ <laughs> มันจะแค่หยิบ วัตถุดิบไปวางเฉยๆแต่ถ้าไอ้ smart เนี่ยมันจะหยิบวัตถุดิบ เอามาทำอาหารนะครับขอหยุดไว้ตรงนี้แป๊บนึงอ่ะผมมาเห็นตอนตัดนะผมอธิบายผิดนะครับ ก็คือไอ้ตัว ไอ้ robotic arm ดำเนี่ยมันจะหยิบทุกอย่างที่วางอยู่นะครับ มันจะหยิบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่ ปรุงสุกหรือดิบมันก็จะหยิบหมดนะครับต่างจากไอ้ smart ของ smart อ่ะคือ robotic arm smart นะครับมันจะหยิบ เฉพาะตามที่เราเซตหรือตั้งค่าไว้แบบมีฟิลเตอร์อย่างเงี้ย สมมุติไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดผมเอาเป็น smart วางใช่ไหม อย่างที่เห็นในคลิปนะครับมันก็จะหยิบ เอาเฉพาะตัวอาหารที่เราตั้งค่าไว้ไปใส่ในเครื่อง Assembler แต่ถ้าเกิดเราเอาดำไปวางแทนตรงนั้นน่ะ มันจะหยิบเนื้อที่ยังปิ้งไม่สุกอ่ะเนื้อดิบอ่ะไปใส่ใน Assembler แทนนะครับ โอเคต่อกันเลยนะครับ แล้วก็เอาไป ส่งได้นะครับ อันนี้มันให้เลือกนะครับวัตถุดิบฟิลเตอร์ เราที่เราต้องการคือ cook patty โอเค
ตอนนี้เราทำการทดสอบครัวเล็กๆของเราได้แล้ว เราไปดูกันว่าทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้าง
โอเค start button start ตรงนี้ ไหนอะ อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วซูมก่อน อันนี้เอาไปวางเฉยๆเห็นไหมมันเอาไปวางเฉยๆเนี่ย อันนี้มันจะเป็นคนหยิบไป ใส่ นะครับเนี่ยดูนะวับ โอเคได้ burger bun แล้วหนึ่งอัน เฮ้ยไม่ใช่ burger bun ช่วย burger bun น้ำแป้งแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งอันนะครับอ๋อเสิร์ฟคือตรงนี้เนาะ โอเคเอาไปเสิร์ฟ ได้แล้วได้หนึ่งที่แล้วโอเค Now let's see what happened มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ครบแล้วใช้
ยินดีด้วย คุณได้ช่วยให้ฉันบรรลุขั้นตอนแรกในแผนการครองโลก แน่นอนว่า ฉันหมายถึงการครอบงำตลาดอาหารจานด่วน
500 วัตต์น้อยกว่า 50 โอเคแล้วก็ออเดอร์ครบ 3 อัน ประสิทธิภาพอยู่ที่ 57 เงินโอเค ใช้ไป 130 วัตต์ วัตถุดิบใช้ไปแค่ 16 แล้วก็ Money Spend เงินที่ใช้ไปคือ 18,000 นะครับ พลาด0เสิร์ฟแล้ว 3 แล้วก็ประสิทธิภาพนั่นแหละตามนั้นนะครับโอ
ต่อไปเราจะมาดูการทำให้เครื่องจักรของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เข้าร่วมกับฉันอีกครั้งเมื่อคุณพร้อม
เคมา ไปต่อกันดีกว่านะครับ ก็ผมอาจจะเล่นสัก 2 ด่านนะครับ แล้วค่อยจบก็ตามนั้นอาจจะ Order Leader Tutorial ก่อนนะครับ อาจจะเอา Tutorial ให้ครบ 2 อันนี้ก่อนนะครับ เล่นแค่ 2 ด่านนี้ก่อนแล้วก็จบนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นด่านต่อไป เอ้าลืมอ่านเลยว่ามันให้อะไรบ้างข้อบังคับ เดี๋ยวไปอ่านได้นะครับ ไม่เป็นไร 5 order have fulfilled โอเค ต้องเสิร์ฟ 5 order power ใช้ต้อง less ใช้น้อยกว่า 500 วัตต์ อาหารก็ใช้น้อยกว่า 50 โอเคนะครับ มา มีเงินทุนอยู่ 40,000
คุณกลับมาแล้ว ฉันแค่เปลี่ยนออกซิเจนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์อย่างที่เราต้องการ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ถึงเวลาเรียนรู้ว่าเราจะทำให้ครัวของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร ดังนั้นเราจึงไม่เปลืองวัตถุดิบหรือพลังงาน
ก่อนอื่นคุณต้องการ finish this kitchen เนี้ย kitchen layout currently is layout is suit for burger pan but I need product เรามีสูตรคือแพนเบอร์เกอร์แต่เราต้องการผลิตชีสเบอร์เกอร์โอเคเข้าใจแล้ว อ๋อ อันนี้คือมันใช้อันเหมือนคล้ายๆอันเดิมกับที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูสูตร recipe อยู่นี่ ชีสเบอร์เกอร์ต้องใช้ burger bun นะ raw patty ชีสกลายเป็น cooked patty แล้วก็ชีส slice โอเค แปลว่าต้องเอาชีสไปสับ แล้วก็เอาเนื้อบดเนี่ยไปย่างนะครับ แล้วก็เอาไปประกอบเป็นชีสเบอร์เกอร์ มาเริ่มกันดีกว่า อันแรก <coughs> อันแรก อันนี้มันรออยู่มันเขียน ฮะ อันนี้มันจะสไลด์มานี่แล้วก็เข้านี่ โอเคนะครับ pick any ingredient พูดผิด คลิกon dispenser แล้วเอามาวางตรงนี้ อ้าว กดผิด โอเค หมุน โอเค เสร็จปุ๊บ right click ที่มันเลือกเป็นชีส ชีส อ๋อ เหมือนไอ้นี่มันเป็นตัวผลิตวัตถุดิบอ๋อ โอเค โอเค ชีสเสร็จปุ๊บ เราต้องการสไลด์ ต้องใช้ food processor processor ใช่ปะไม่ processor ถูกแล้วนี่หว่า food processor นะครับ แล้วก็โอเค มันบอกให้ right click ที่นี่แล้วเลือก ตามสูตรเป็นชีสเบอร์เกอร์นะครับ โอเค ถัดไปก็กด start ที่ปุ่ม ไหนผมจะมาดูระบบ อ๋อนี่ไงมันจะเขียนด้านบนเลยว่าเป็นวัตถุดิบอะไร ออกมางี้ปุ๊บ อันนี้จะหยิบไปไหนไปนู่นเลย พอผ่านเครื่องนี้ปุ๊บชีสก็จะถูกสไลด์เลยอัตโนมัติ โอเค เสร็จปุ๊บ มันก็จะเอาไปประกอบกัน อันนี้ปิ้งหยิบมาประกอบ พอออกมาปุ๊บก็ส่งไป เสิร์ฟโอเค อันนี้เห็นไหมมันมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นด้วยว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว พอครบ100มันก็จะเสร็จ1อันนะครับ โอเค เราต้องการออเดอร์ทั้งหมด 5 อัน โดยที่ใช้ไฟให้น้อยกว่า 500 วัตต์เนี่ย เห็นไหม มันเขียน level process ไอ process ไม่ใช่ level progress นะครับ ก็คือความสำเร็จอะของด่านนั้น จะขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ไฟให้น้อยกว่า 500 วัตต์นะครับ แล้วก็ใช้วัตถุดิบ ให้น้อยกว่า 50 แล้วก็เสิร์ฟออเดอร์ทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือผ่านแล้ว โอเค
ครัวนี้มีข้อบกพร่อง มันจะผลิตชีสเบอร์เกอร์ไม่รู้จบ เสียทั้งส่วนผสม และที่สำคัญกว่านั้นคือไฟฟ้า การใช้อิเล็กตรอนในทางที่ผิดทำให้รู้สึกเศร้าและโกรธ
Order Leader คือ เอาไว้ไหน เอาไว้นี่ ให้ right click Order Leader ทำอะไรได้ ชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ทุยชีสเบอร์เกอร์ อ๋อ มันจะคอยตรวจสอบไอ ออเดอร์นะครับ โอเค New connect the part Click on part คืออันนี้ อ๋อ คือเป็นเครื่องตรวจสอบว่างั้น do nothing do nothing แล้วไง เปลี่ยนเป็น อะไร perform action แล้วก็ new part ก็เชื่อมตรงนี้ left click เรา create connect create connect create connect เสร็จปุ๊บกับ dispenser ปรับเป็น perform one time action นะครับ อันล่างสุดโอเค เสร็จปุ๊บก็ connect กับ new connect part คือกับอันนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเหมือนที่มันบอก นะครับ perform action โอเค new part ก็กับอันนี้ด้วยเหรอ electric grill ปรับเป็น จาก nothing do nothing นะครับ ปรับเป็น on while order is pending เฮ้ย on on ไม่ใช่ off กดผิดกดผิด โอเคนะครับ แล้วก็กด start ไหนดูดิมันจะเป็นอะไร
ทางด้านซ้ายจะมีที่ที่คำสั่งซื้อของลูกค้าจะปรากฏขึ้น ฉันจะจำลองคำสั่งซื้อของลูกค้าบางส่วน จำลอง ทำเสียงเหมือนเครื่องจักรตลกไหมล่ะ
นะครับ หรือว่าแบบผิดอะไรอย่างนี้ นะครับสำหรับตัววัตถุดิบเนาะ แล้วไงอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยวัตถุดิบไม่ทำงานเหรออ๋อทำงานละ เอ้าไม่เห็นตัววัตถุดิบ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ก็นึกว่าหาย คือเหมือนมันจะเป็นตัวตรวจสอบนะครับว่าถูกหรือเปล่าหรือเร่งประสิทธิภาพการทำงานอะไรเงี้ย แบบ ตรวจสอบว่าไอที่ผ่านเนี่ยมันใช่หรือเปล่า คือเป็นตัวอ่านค่าไอของวัตถุดิบนะครับ อ่านว่ามัน ถูกต้องหรือเปล่าตามที่เราต้องการ แบบเหมือนคอยอ่านค่าแล้วก็กำกับด้วยว่าใช่หรือเปล่าถ้าผิดจะเป็นยังไงมันจะสั่งอัตโนมัติอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มารอดู ตอนนี้ใช้ไฟใช้วัตถุดิบไป12นะครับใช้ไฟไป160วัตต์ ซึ่งตอนนี้อาหารยังเสิร์ฟไม่ถึง5เลยนะครับแต่ว่ามันเสร็จหมดแล้วแหละ เนาะโอเค เสิร์ฟไปเสิร์ฟไป อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ burger bun นะหนูเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จแล้วนี่หว่า อีกโอเคเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวรอมันเสิร์ฟนะครับ ซึ่งอยากให้มันมีปุ่มเร่งเวลามากเลยแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็คงสอนแหละ โอเคนะครับมาดูประสิทธิภาพกันดีกว่า
สมบูรณ์แบบ เราได้ปรับปรุงประสิทธิภาพห้องครัวของเราอย่างมาก ฉันรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับงานนี้ ฉันคิดว่าถึงเวลาเริ่มต้นในสถานที่แรกของเราแล้ว โลกจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮ่าฮ่า ได้ งั้นเรามาเปิดร้านแรกกันเลยดีไหม
โอเควัตถุดิบที่ใช้คือ21พลังงานที่ใช้255วัตต์ มื้ออาหารที่ส่งไป5มื้อแล้วก็ประสิทธิล้มเหลว0ประสิทธิภาพ 90% นะครับ ก็เอาเป็นว่าเล่นแค่2ด่านต่อ1คลิปก็พอนะครับซึ่งเราเล่น tutorial ไปครบ2ด่านแล้วก็เอาเป็นว่าสำหรับ เกม Automachef ใน EP ที่ 1 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะก็ part หน้าเราจะมาต่อกันอีก2 part นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ